ถุงนอนเด็กจาก Nordisk มี สอง รุ่นให้เลือกใช้ ปุ๊กสเกล เรตติ้งอยู่ที่ ห้า องศา และก็ปุ๊กจูเนียร์เรตติ้งที่ สิบ องศาค่ะ สงสัยกันไหมว่าทำไมเราต้องใช้ถุงนอนเด็ก เรามาดูกันต่อไปค่ะ การที่เด็กต้องใช้ถุงนอนเด็กเพราะว่าตัวเด็กเองนะคะ มีขนาดที่เล็ก ถ้าไปใช้ถุงนอนผู้ใหญ่เนี่ย ก็จะใช้เวลากักเก็บความอุ่นค่อนข้างนาน เพราะว่าถุงนอนผู้ใหญ่จะมีขนาดค่อนข้างใหญ่และเด็กตัวเล็กนะคะ ก็จะมีช่องว่างระหว่างถุงนอนนะคะ ค่อนข้างเยอะ กว่าจะอุ่นก็ใช้เวลาค่อนข้างนาน ถ้าถุงนอนพอดีตัวนะคะ ก็จะช่วยในการกักเก็บอุณหภูมิ ก็จะทำให้ถุงนอนนั้นอุ่นเร็วขึ้นนะคะ Nordisk ได้ออกแบบถุงนอนสำหรับเด็กวัยกำลังโตนะคะ สามารถปรับขนาดความสูงนะคะ เพราะว่าถ้าเราซื้อถุงนอนสำหรับเด็กเลยเนี่ย เด็กก็จะโตขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะใช้ได้แค่ในระยะสั้นๆ แต่ทาง Nordisk เนี่ยก็ได้ออกแบบพิเศษ สามารถปรับขนาดนะคะ ให้เด็กสามารถใช้ได้ยาวนานมากขึ้นค่ะ คุ้มค่ากับการที่คุณพ่อคุณแม่จะซื้อให้น้องไว้ใช้ได้ยาวๆเลย อันนี้ก็จะเป็น Nordisk Puck Junior นะคะ เรตติ้งก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบ องศานะคะ สำหรับเอ่อเวลาเราไปใช้งานไม่ได้หนาวมากก็จะเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ ถุงนอนปุ๊กจูเนียร์นะคะ ก็จะเป็นทรงมัมมี่นะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เล็กจนเกินไปนะคะ ก็จะไม่ได้รู้สึกอึดอัด วัสดุก็ทำมาจากใยสังเคราะห์นะคะ ตัวนี้ก็ถ้าเป็นเด็กๆใช้งาน เวลาสกปรกเปื้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ต้องกังวลสามารถทำความสะอาดได้ง่ายๆนะคะ อีกอย่างฟังก์ชันที่ได้มาก็คือการขยายเท้านะคะ ตัวนี้ ถ้าตอนนี้ความสูงนะคะ ของน้องสูงเลย หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปแล้วนะคะ ก็สามารถขยายความยาวได้นะคะ ที่เท้านะคะ สามารถขยายได้เลย ตัวนี้น้องสามารถใช้ได้จนถึงความสูงได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เลย หรือถ้าตอนนี้น้องยังไม่ได้สูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ซื้อไปใหม่ๆนะคะ ก็ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นตัวเก็บช่วยเก็บอุณหภูมิที่เท้ากันหนาวได้อีกชั้นหนึ่งเหมือนกันนะคะ ก็ทับแบบนี้แบบนี้ไว้ก่อน รอจนกว่าน้องจะสูงจนใช้ความยาวนี้ไม่ได้แล้ว ด้านบนนะคะก็จะมีเชือกนะคะ เอาไว้ถ้าอากาศหนาวมากๆนะคะ กันอุณหภูมิที่จะไหลออกอุ่นๆไหลออกไปด้านนอกนะคะ ก็สามารถปรับตรงนี้ได้นะคะ ด้านหน้า ก็จะทำให้ศีรษะน้องนั้นพอดีพอดีศีรษะมากขึ้นแล้วก็อุ่นมากขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็ซิปซิปเป็นซิปสองด้านนะคะ ด้านบนรูดจากด้านบนลงไปด้านล่าง หรือจะรูดจากด้านล่าง เอาแต่เท้าออกขึ้นมาด้านบนก็ได้นะคะ หรือว่าวันไหนอากาศร้อนมากๆนะคะ ก็สามารถกางออกนะคะ เปิดสุดแบบนี้ ห่มเป็นผ้าห่มก็ได้ค่ะ รุ่นนี้นะคะ Nordisk Puck Scout ค่ะ ตอนนี้ comfort อยู่ที่ ห้า องศานะคะ เหมาะกับการที่เราไปเที่ยวในอุณหภูมิที่หนาวขึ้นค่ะ รูปทรงก็เป็นทรงมัมมี่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ที่เท้าก็สามารถปรับขนาดได้เหมือนกัน ซิปสองทางนะคะ แล้วก็ที่พิเศษขึ้นมาก็คือ จะมีคอร่านะคะ จะเป็นฉนวนที่ช่วยกักเก็บอุณหภูมิให้อุ่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และก็มีฟังก์ชันสามารถพับผ้าหรือเสื้อผ้ายัดเข้าไปด้านในก็เป็นหมอน ปุ๊กสเกลก็จะมาพร้อมกับถุงเก็บนะคะ ข้อดีของการมีถุงแยกเก็บถุงนอนแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้ตัวใยสังเคราะห์นะคะ ฟูอยู่ตลอดเวลา แล้วเวลาเราไปใช้งานก็จะทำให้เก็บอุณหภูมิได้ดีมากขึ้นค่ะ แล้วก็ฟังก์ชันที่ให้มาอีกหนึ่งอย่าง เวลาถ้าเราไปใช้งานแล้วเรายังไม่ได้ใช้นะคะ ถ้าเรายังไม่ได้ใช้งานนะคะ เราก็สามารถรูดซิปเก็บด้านข้างลงไปอย่างนี้ก่อนนะคะ ก็สามารถจะเป็นหมอนอิงในรถนะคะ หรือว่าจะเป็นเบาะนั่งนุ่มๆก็ได้ค่ะ Nordisk Puck Scout ค่ะ เรตติ้งที่ ห้า องศา Nordisk Puck Junior เรตติ้งที่ สิบ องศา ลองดูค่ะ เป็นถุงนอนที่สำหรับคนที่กำลังมองหาถุงนอนให้กับน้องๆนะคะ ซื้อครั้งหนึ่งใช้ได้ยาวๆ